ครับส่วน main feature ถัดมานะครับก็คือตัว Rich Menu นะครับผม ทีนี้ครับตัว Rich Menu เนี่ยก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเหมือนฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราเนี่ยในการโปรโมทสินค้าแล้วบริการจากคนจากหน้าแชทของเรานะครับลูกค้าเนี่ยเขาสามารถเลือกข้อมูลที่จะดูได้เลยนะครับผม แต่ทีนี้สิ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับสำหรับตัว Rich Menu เนี่ยก็คือ Rich Menu ของตัว Little Help Connect นะครับหรือว่า Line CRM ของเราเนี่ย เราสามารถออกได้หลาย Rich Menu นะครับแล้วก็ Rich Menu เนี่ยเราสามารถจำกัดได้ว่า Rich Menu นี้ใครเอ่อ contact คนไหนที่ add line เราเข้ามาเนี่ยจะจะได้เห็นข้อมูลบน Rich Menu นี้บ้างนะครับผมหรือว่าง่ายๆก็คือเราจัดกลุ่ม ว่า Rich Menu เนี่ยเราจะให้คนไหนในระบบเราที่ add line เข้ามาเนี่ยเห็นบ้างนะครับผม เขาก็จะได้ข้อมูลตาม Rich Menu ที่เราตั้งขึ้นมานะครับผม ไม่จำเป็นว่าจะต้องสร้าง Rich Menu โชว์กับทุกคนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ action ที่ช่วยให้เราเนี่ยทำงานกับ Rich Menu ได้ง่ายนะครับก็อย่างปุ่ม Rich Menu เนี่ยสามารถกดแล้วก็ลิงก์ไปอีก Rich Menu หนึ่งได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น way ที่ เราไม่ได้จัดกลุ่มแต่ว่าอยากจะให้เขากดแล้วก็ลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งของ Rich Menu ที่เกี่ยวข้องกับระบบตัวนี้เป็นต้นนะครับผม